ท่านทาม ท่านทาม
มีอะไรหรือท่านนางพญา
วันนี้ข้ามีข่าวดีมาบอก
เรื่อง เรื่องอันใดหรือ
วันนี้ ข้ามีนิมิตหมายอันดี ท่านลองนับยานดูสิ วันนี้เราจะได้พบเจอใครบางคนหรือไม่
มีคำห้าคำ
มีคำห้าคำหรือ
จะมีคนมาหา
จะมีคนมาหา
ใช่
ถ้าเป็นอย่างที่ท่านว่า มันก็จะดีมาก และที่สำคัญ อาจจะเป็นทหารของเราก็เป็นไปได้
เราก็คิดเช่นนั้น
และวันนี้มันแปลกมาก ท่านทำท่านมาดูนี่ ท่านเห็นนี่หรือไม่
อืม เห็นแล้ว
ผักบุ้งนี่ ตอนแรกที่เราได้เพาะพันธุ์ยังไม่โต ขนาดนี้ และตอนนี้ ผักบุ้งของเราเจริญเติบโตมาก และยังมีพืชพันธุ์อันอื่นอีก ที่เราได้เพาะปลูกไว้
ใช่
เรามีเสบียงมากมายพอที่จะแบ่งปันผู้คนแล้ว และตอนนี้ผลผลิตหมากแข้งของเรา ก็ออกมาก ท่านทำ ท่านคิดว่า เราจะทำการเยี่ยงใด ในการต่อไป
เราก็ต้อง ปลูก
พ่อปลูกหรือ
ใช่พืชผักสวนครัว
แล้วท่านคิดว่า นอกจากพืชผักสวนครัว เราสมควรที่จะ เอาอันใดมาปลูกอีกหรือไม่
เป็นดอกไม้หรือ
ข้าก็คิดเช่นนั้นนะ แต่เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ ท่านโดม ท่านกิติเดช ท่านแดง หรือแม้กระทั่งท่านตุ๋ย เดินไป ในช่วงป่าลึกก็ยังไม่พบพันไม้ ที่เหมาะสมกับภูมิประเทศนี้เลย
อืม
แต่ไม่ว่ายังไง นั่นมันก็ยังมาไม่ถึงใช่หรือไม่
ใช่
เพราะสิ่งที่มาไม่ถึงก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญที่สุด ข้าเข้าใจ
เราต้องอยู่กับปัจจุบัน
เพราะฉะนั้น การฝึกจิต <coughs> ฝึกใจให้อยู่กับปัจจุบันขณะนี้ ก็เป็นการ สมควร ที่สุด ที่เรา ทั้งหมดทั้งมวลจะพึงปฏิบัติเอาไว้ และที่สำคัญ สิ่งต่างๆ ที่เราได้สะสมได้สร้างมา มันคงจะเจริญงอกงาม ภายในไม่ช้านี้ สามเส้นทาง ท่านธรรม ข้าคิดว่าบ้านพญาธรรมของเรานั้น ที่มีท่าน ในนามท่านธรรม ข้า พระยา พระยาธรรม สิ่งที่เราจะชี้นำทางผู้คนได้ คุณธรรมของเหล่าเทวดานี่สำคัญ
อืม
สมควรแก่ ประพฤติปฏิบัติ เราว่าแนวทางของเรา น่าจะให้ผู้คนรักษาศีล เป็นอาจินในทุกๆวัน
ใช่
ประพฤติปฏิบัติสำรวมทั้งกายวาจาและใจ ฝึกหัดนักรบของเราให้เป็นนักรบที่เก่งกล้า และที่สำคัญมีศีลห้า และมีเมตตากรุณาที่เขาเรียกพรหมวิหารสี่เกื้อกูลต่อกัน เพื่อนพ้องไม่อิจฉาริษยา และ ฝึกพวกเขาให้เข้าใจถึงการปล่อยวาง เพื่อให้อารมณ์ของพวกเขาได้เบาสบาย
อืม
รักโลภโกรธหลงในหัวจิตหัวใจจะได้เย็นสบาย ท่านว่าเช่นนั้นหรือไม่
เป็นเช่นนั้น
สามเส้นทางนี้ จะคงยึดมั่น และที่สำคัญ อยู่แบบพอเพียงพออยู่พอกินเท่าที่เรามี
อืม
เราไม่ยึดติดอันใด
ถูกต้อง
คุณงามความดีก็สร้างไป ตราบไปชั่วลูกชั่วหลาน แบบนี้ดีหรือไม่ท่าน
ดีดี
ข้าก็ว่าเช่นนั้น